เงินหนอเงิน โอเคดีจ้าวันนี้ไปเจอกับ Mr.Dorazaza นะกับเกม Stardew Valley นะครับ แล้วเราจะไปทำอะไร เราจะไปลงเหมือง เล็กเล็กเล็ก โคตรเยี่ยมยอดกระเชียวเอ้ยกระ <laughs> โอ้ยมึน พูดอะไรไม่รู้ งง ไปดีกว่า คือมันมีเรื่องให้ค้างคาใจทุกวันเลย เอาอันนี้มา1อัน แล้วก็ คราฟเป็นเหยื่อ เก็บไว้2เฮ้ยวันนี้วันจันทร์แล้วนี่ว่า เราของไปให้อาบิเกลดีกว่า แร่ม่วงของเรา ผมไปดูมาในวิกินะ เขาบอกว่ามันมีเครื่อง Copy Gem ซึ่งก็คือไอเครื่อง Copy ไอพวกนี้แหละ ซึ่งแบบ อยากได้ แต่ผมไม่รู้อะดิว่ามันได้มายังไง รู้สึกจะต้องทำ quest กับจูนิโม่ปะไม่รู้ดิ เห็นรูปด้านข้างมันนี่ ไป เราไปหาอาบิเกลกัน เราแร่ม่วงไปให้อันนึง อีกอันนึงเราจะเก็บไว้เผื่อเครื่อง ไอ้นี่เจ็บนะฮะ เพราะเจ็บอันนี้ผมว่ามันหายากมากเลยนะ กว่าจะหาเจอทีนึงนี่โอ้โห ขาแทบลาก เอามาแล้วก็ใส่เหยื่อเข้าไป ยืนมองหนอน ไอ้บอ มันคุ้มกับเหยื่อไหม ไม่เป็นไรหรอก เหยื่อเรา ไอ้นี่ มันตบทีเดียวตาย ถ้าจะไปฟาร์มเหยื่ออีกก็คงต้องไปไอ้พวกดันบนๆน่ะ ดัน5ดัน10อะไรอย่างงี้ แต่รู้สึกเรามาถึง ด้านล่างตรงจุดที่มันเป็นลาวา เพราะมันแดงๆ เห็นฉากแดงๆ นึกถึงลาวาก่อนเลยดึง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 นี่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 ดูดูดูทักษะพิเศษ หันมามองชั่วพริบตาอาบิเกล อาบิเกล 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 โทษทีที่เมื่อวานไม่ได้มาคุยด้วย เคลไลบอกมึงมาสวีทหลังกูเลยเนี่ยนะ อุ้ยหัวใจสีเหลืองแล้วอะสัตว์เลี้ยงของฉัน กอเนียพริก หมูกอเนีย เดวิด เกียรติ อากาศร้อน เอาบอกเราทำไม เดวิด สีหัวใจแล้ว มีคนชื่อเดวิดในนี้หรือเปล่าจำได้ว่าไม่มีนะ <laughs> ตือตือตือดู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 ตือดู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  เนเดงเนเดงเนเดงเนเดเดเด เดี๋ยวเดือนหน้านะเราจะ ทำสปริงเกอร์เราจะได้ไม่ต้องมานั่งรดน้ำเอง มันบอกว่ารด4ช่องรอบตัวถ้างั้นก็ต้องเป็นหน้าซ้ายล่างขวาปะคือในห้องอาบน้ำนี่มีเราคนเดียวใช่ไหมวิ่งให้มันเร็วๆหน่อยก็ได้นะ เร็ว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 จะไปขุดเหมืองต่อ เราลองไปเดินออกฝั่งนู้นดิมันออกไปทางไหนดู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 มันเป็นห้องผู้หญิงล็อกอยู่ ก็ว่าแหละ แล้วใครประเด็นคือมันจะมีผู้หญิงที่ไหนมัน วิ่ง ไป แล้วด้านบนนี่มีอะไรอ่ะ อ๋อนี่ไงรถไฟที่เขาบอกเรามา โอ้ยอาบิเกลมาทำอะไรแถวนี้ อาบน้ำด้วยกันไหมอาบิเกลนี่คงบอกว่าแบบ อีขยะแขยงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ชั้น80ลงไปนี่ไงแร่ทองถูกเปล่าอุ้ยมอนตีโคตรยากเลยโอ้จะตายนานมาก1 2 3ได้ hardwood มา1อัน อุ้ยตัวอะไรอะดำๆเอ้ยนี่ไงแร่ที่เขาต้องการ แร่ที่พวกจูนิโมต้องการ เก็บก่อนมันไม่เด้งเลยอะมันไม่เด้งหนีเลยอะ อุ้ยได้เมกาจอร์ด ด้านล่างนี่จะมีอะไรบ้างวะอุ้ยตัวอะไรอะเฮ้ยอะไรเอ้าฮิวอ๋อดอกบอยอเซนด้วยตีแรงมากตัวในดันนี้โอ้โหตีแทบไม่เข้า อะไรวะ ชาตินี้ตูจะตีมันตายไหมเนี่ยต้องฆ่าไอ้ healer นี่ก่อน อุ้ยจะตายเอา เอื้อตายอะไรวะ อ้าว ตายแล้วไปโผล่ไหนเนี่ยเดี๋ยวฮะ เฮ้ยตื่นสิเอาลุงมาช่วยเราไว้โอ้ลุงใจดีมาก โอ้ยเสียไอเทม2อย่างด้วย โอ้โห โอ้โห โกเราเอายังอยู่นี่ว่ะ แต่อี ไฟคอร์สอะ เป็นการตายครั้งแรกจริงๆมันเยอะมาก เราคงทำอะไรไม่ได้แล้วนอกจาก อาหารก็ไม่มีด้วยโอ้ย รู้สึกเศร้าส้อยหงอยเหงา เพนนี้นี่มัน <laughs> มันนั่งอ่านตรงนี้ โอ้ย ไอ้มอนเวน คือแบบ ฆ่ายากยังไม่พอตบแรงอีกต่างหาก เลือดเหลืออยู่10 Energy เหลืออยู่2ทำอะไรไม่ได้เลยอะ ของหายไป2ชิ้นน่ะ Fire Quartz หายไปแล้วก็ อะไรไม่รู้หายไปแต่เราต้องนอนแล้ว อุ้ย Combat เวล5แล้ว โจมตีแรงขึ้น 10% กับ crit chance เพิ่มขึ้น 50% อันนี้บวก 15 HP เราเลือกอะไรดี การโจมตีทั้งหมดจะเพิ่มขึ้น 10% กับ crit chance เพิ่มขึ้น 50% เอา damage แล้วกันอะ เพิ่มเลือดด้วยไง โอ้เสียทองเสียเงินไปด้วย800อ่ะ คือแบบ จากที่ร่ำรวย ทอง แล้วก็นี่นั่นแหละเราได้ครบแล้ว แป๊บนึงนะเก็บเก็บเก็บ ทองเก็บไป2ชิ้น Void Essence Magma Jot คือแบบว่า มันตบแรงมากอะลงไปได้2ชั้นปุ๊บโดนตบตายเลยอะไรวะ คือเงิบอะคือเงิบเลย เลือดเพิ่มไม่เต็มด้วยนะเนี่ย โอ้พริกโตอีกแล้วพริก รถ เดี๋ยววันนี้เราจะเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมไว้ให้ดีกับการลงเหมือง นั่นแหละ แล้วก็ไปแช่บ่อ เอาจริงจริงหลังจากนั้นเราไปแช่บ่อก็น่าจะได้นะ มันก็น่าจะเพิ่มนะ ทำไมเราไม่ไปแช่บ่อวะแล้วก็ลงต่อ ฉลาด เราเตรียมพริกไปแล้วกันนะ เผื่อเราใกล้ตาย แถวนี้มีอะไรไหมมีองุ่น ยอดเยี่ยมจิมจิม เฮ้ยแต่มันเป็นองุ่นติดดาวอ่ะ เฮ้ยกินก็เพิ่มเยอะอยู่ เยอะอยู่เยอะอยู่ เน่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 สเนล ที่แปลว่านกฮูกไม่ใช่ เฮ้ยมาเปิดร้านมา เร็วเข้าวิลลี่อ้าวไปซื้อมาอีก เวรกรรม เราจะขายของดันมาซื้อไอ้นี่ เฮ้ย ช่างมันเถอะเราตั้งเพิ่มก็ได้ แต่พอดีไม่มีเหยื่อเดี๋ยวค่อยเอาเหยื่อมาให้พรุ่งนี้แล้วกันอย่างน้อยยังไงเราก็ทำอะไรมันไม่ได้อยู่แล้วขายไปราคาก็ไม่น่าคุ้มทุนเฮ้ยมี quest สตรอเบอรี่ไม่มีไง ใช่เราลืมไป quest นั้นไปเลย <laughs> แคโรไลน์อาบิเกลอยู่ไหน เย่ เธอนี่มันน่าสนใจจริงๆเลยครับ ฉันดีใจมากเลยที่เธอย้ายมาอยู่ที่เนี่ย เราก็ดีใจเหมือนกัน แต่ประเด็นคือเที่ยวนี้เราจะ ตายไหมเนี่ย คือเรามีแต่บลูเบอร์รี่อ่ะ เราไม่มีสตรอเบอรี่อ่ะ เฮ้ย ทองอยู่ฝั่งนู้นดิ มึนอีกแล้ว นี่ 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 นั่นแหละ Bundle complete อันนี้ขาดแค่ Fire Quartz ถ้าตอนนั้นไม่นี่ก็ได้ โอ้ย ให้มันได้ดีมากจูนิโม ดึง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  ดึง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  เดี๋ยวนะ หัวใจอาบิเกล4ดวงแล้ว ไป จ้า อ้าวเราโดนลดขั้นมาโอ้ยอย่างนี้ก็ไปหา Fire Quartz ไม่ได้เลยดิ เศร้าจุง คือแบบจะให้เราไปฟาร์มมาใหม่อะไรเงี้ย คือมันมีตัวฮิวด้วยอ่ะ โอ้แบบแล้วคือลิฟต์นี่คือลงไม่ได้แล้วใช่ไหม ลงไปที่อื่นแล้วไม่ได้ เยี่ยมได้แครอทเค้กกันรัวๆเลย คือเข้าใจไหมว่าไอชั้นล่างสุดอ่ะแม่ง ไอชั้นสีแดงอ่ะน่ะแม่งไม่กลัวเลยอ่ะมัน คือโดนตบยังไงมันก็ไม่ร่วงอ่ะ คือแบบเฮ้คือแบบโดนตบยังไงก็ไม่ติด knockback อ่ะ โคตรเลวร้ายเลย นี่เพิ่ม damage 10% แล้วใช่ไหม เขาคงจะบอกอะเพิ่ม 10% ก็ดีแล้วจะเอาอะไรมาก คือถามว่าทำไมผมไม่เอา crit chance เพราะว่าคือตามที่ผมคิดนะ คือถ้ามันเพิ่ม crit chance 100% นี่จะไม่ว่าอะไรเลย เพิ่มให้เป็น 100% อะแต่อันนี้คือ 50% ใช่ไหมคือสมมติแบบ damage ดาบเท่านี้ คือถ้าผมตีติด crit ธรรมดาก็ค่ามันก็เท่า เพียงแค่โอกาสมันน้อยกว่าแค่นั้น แต่ก็คิดยากเหมือนกัน โอ้ ได้จอร์ดมาอีกแล้ว เราต้องลงไปให้ถึงชั้น 80 ให้ได้ นั่นแหละ ประหยัดเวลาหน่อย Frozen Tear ไม่ต้องปากระดูกเลย ลงไปสภาพอย่างนี้นี่ชัวร์ป้าบเลยว่าตาย 2 อุ้ย copper ครบครบอีกแค่ชั้นเดียวเอง เราจะไปทวงบัลลังก์คืน ดูดิ ตบไปโคตรไกลเลย ไปชั้น0แล้วก็ไปแช่บ่อน้ำร้อนสักนิดนึง ทางนี้นี่ไปไหนเนี่ย อาบน้ำตรงนี้ไม่ได้เหรอ ทำไมต้องแช่บ่อฟิน <laughs> ดูตาเราสิ ฟิน เต็มเปี่ยม ไม่เต็มด้วย <laughs> ขาดอีก4ช่างมันเถอะ วิ่ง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  เร็วเวลาเป็นเงินเป็นทอง อย่างน้อยลงได้5ชั้นหรือหา Fire Quartz ได้ก็ยังดี คือตัวเราเปราะขนาดนั้นเลยเหรอ คือแบบโดนตบนิดเดียวก็ตายแหละ เพราะฉะนั้นเราต้องไม่ยุ่งกับมันใช่ไหม เป็นทางที่ดีที่สุด 9 โมงแล้ว กิวจะปิดแล้ว ขายของ ขาย ใช่รองเท้าเก่า เย่ ได้รับเงินกับเขาสักที มีแต่เรื่องเสียตังค์ <laughs> ไอ2 3ไฟเราจะพยายามไม่บูล้างผ่านจนเกินไป อุ้ยโกออยเจอทางลงแล้วเว้ย เราลองลงไปต่อ อุ้ยไอตัวดำๆนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยมันไม่สะทกสะท้านอะไร คือเหมือนแบบกูเจอจนชินแล้วอะไร ไอตัวฮิวเนี่ยแหละ ตัวดีเลย2 3อุ้ยแร่สีเขียวมรกตปะเนี่ย น้ำมันมรกตเนี่ยกาดติดมันก็ไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นเซนเทียมีติดดาวกับไม่ติดดาวด้วยเว้ยเฮ้ยแซบทิ้งไปก่อนมรกตขึ้นมา โอ้โหแล้วมีแต่2 3คือมันโคตรจะไม่กลัวดาบเราอะ2 3อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดี๋ยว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 บรรยากาศอย่างนี้บรรยากาศอย่างนี้อย่าอย่าอย่าออกไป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 ให้ห่างจากตัวกูอย่าโอ้โหแม่งตามมาเป็นขบวนเลยอย่าใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วอุ้ย โอ้โห ถ้าจะมากันเป็นคาราวานขนาดนี้ตุหนีก็ได้ บอกกันดีๆก็ได้ทำไมต้องใช้ความรุนแรงด้วย แต่ในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว fire quartz ที่เราอยากได้ ไอ้ค้างคาวบ้าให้ถึงคาวตัวบ้างแหละตีหนึ่งแล้ว เราจะมาสลบแถวนี้ไม่ได้ตีหนึ่งแล้วเราจะเดินถึงหรือไม่เฮ้ยชุดยิงเลือดเราน้อยๆอยู่ด้วย ใส่เข้าไป bundle complete ได้อะไร โอ้โห <laughs> คุ้มค่ามาก อุ้ย ตกใจเลย ตัวเรานี่ตกใจเลย เอวเอวเอวเต็มไปหมดเลย พวกเราคือจูนิโม อะไรวะ อุ้ย แลดูงามขึ้นมา อยู่ดีๆ ห้องไอ้นี่ก็แลดูงามตา 30 แล้ว ไม่ทันแง่แซ่เลย เผื่อจะต้มทัน แต่ตัวว่าไม่ทัน เชื่อไหมล่ะ ตี 1:50แล้ว เอ๊ะ หลับ ง่วง นอนตรงนี้เลย พวกจูนิโมก็มาทำไอ้นี่ต่อ skill mining เวล5คือแร่จะเพิ่มขึ้น1หรอ เราจะเก็บแร่หรือเราจะไอ้นี่ดี เราทำเพื่อมิเกลนั่นแหละ โอ้ย energy ไม่เต็มอีกแล้ว แล้วมันไม่มีอะไรมาคั่นให้เราเลยด้วยนะ นอกจากแอร์นั้นอะต้องเล่นเพิ่มวันหนึ่งสินะ วันนี้แล้วกัน เพราะถ่ายมาไม่นานเลย เอาแต่ตายเอาตายเอา <laughs> เดือนนี้มันมี 28 วันหรือเปล่า ถูกตามที่เข้าใจ เอาทองมานี่กันแล้วกัน มาถลุง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่นแหละ แว่นตาด้วย ใส่เข้าไป ถึงเดอะฮักโจจ้าทีม บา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  ไม่สนเว้ย เอายังมีอีกเหรอ ถึงเดอะฮัก พรุ่งนี้ฉันจะไปที่ทะเล เอ้ยไม่ใช่ ชายหาดสำหรับอะไรไม่รู้ ลูลู ไฮไลท์ของงานนี้คือพอตลัก พรุ่งนี้ให้ไปในเวลา 9 โมงถึง 22 โมง อุ้ย ฟ้าผ่า <sighs> ว่าทั้งฤดูนี้คงไอ้นี่ไม่ได้หรอก เฮ้ยมันเริ่มงอกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวนะ เกรฟนี่ มีอยู่ในอันนี้ปะไม่มีอ่ะ มานี่มาเออใช่ลืมเก็บพวกแร่พวกนี้เลย แบบธรรมดายังไม่ได้เอาไปให้เขาอีกเหรอถ้างั้นติดดาวไปขาย แครอทถ้ำเก็บไว้โซนนั้นนี่ตั้งเพิ่มเลยตั้งข้างหลังอุ้ยพายแล้วเดี๋ยวเราไปขุดเหมืองต่อรู้สึก จูนิโม่นี่มาซ่อมไอ้นี่แล้วใช่ไหมไอ้รถรางตรงเนี้ยตอนนั้นเห็นมันบอกว่ามันใช้ไม่ได้นี่ไงไปที่เท้านี่ ตรงนี้ไงที่จูนิโม่มันมาซ่อมโอ้อย่างนี้ก็ fast travel เลยดิโคตรจะเยี่ยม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 อุ้ยลืมเอาเหยื่อมาลืมเอาเหยื่อมา เอาไงดีไม่เอาไงดีอ่ะเราก็กลับบ้านสิมี fast travel ไว้ทำอะไรล่ะ bus stop เรามี grape กับ spicy food เอาไว้กิน นี่ไงเหยื่อเหลือ4อันอุ้ย9 โมงแล้วเราต้องไปหาอาบิเกลน่าจะอยู่ในบ้านไม่งั้นออกมานี่แบบคงจะเปียกฝนแล้วเป็นหวัด คุยขยะเรามาเปิดไอ้นี่กันดีกว่ามันไม่เสียเวลาทุบอีกอันอุ้ยอะไรอ่ะเพลง Fire Court เพลง อะไรไม่รู้ เพลง ขนมชั้น New Reward แน่นอนเชื่อผม ผมเรียนมา นี่บอกแล้ว New Reward Collect Reward ตุ๊กตาหมี The fuck ตัวเบิ่มเลยเดี๋ยวยังไม่ได้ไปหาอาบิเกลเลยเราไปหาอาบิเกลกันเฮ้ยอาบิเกลวันนี้อยู่ห้องสมุดนี่ว่ะเดี๋ยวเราเดินไปหานะตรงนี้นี่ก็ยังไม่ไปไหนเหมือนเดิมไปเรามาขายของ เราจะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วอีกแล้วไปเร็วไปหาอาบิเกล ทำไมมันคล้องจองกันจุงเปี้ยงฟ้าผ่าอาบิเกลอยู่ในห้องสมุดใช่ไหมฉันก็เดินสวนไปทางเดี๋ยววันพรุ่งนี้เอาคุกกี้แม่ทำมืออาบิเกลยังไม่มาอีก ช้าจัง ไปอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำรออาบน้ำรอ ไปไม้ อีเวนต์อะไรวะ อู้ อีเวนต์อาบิเกลด้วย ดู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  โหเพราะอ่ะ แล้วเราก็เข้ามาฟังพอดีล่ะ ดูดู เดี๋ยวฮักทำไมเธอออกมาในขณะที่ฝนตกล่ะ ไม่เอาอ่ะอันล่างมันดูแบบนิสัยไม่ดี แค่มาทำงานอ่ะนะ ฉันรู้แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อใช้เวลาอยู่คนเดียวอะนะ แต่ฉันไม่เป็นห่วงอะไรนะ กิจการของเธอหรอกนะ เธอมาอยู่ใต้ต้นไม้นี่สิ อุ้ยได้อยู่2ต่อ2ด้วย มันเป็นไม่ได้ เอ้ย มันเป็นไปไม่ได้ ที่จะเข้าใจความรู้สึกนี้ ดูสิ อ๋อ ฟังไอเสียงที่ฝนมันกระทบกับ ไอแหล่งน้ำ เฮ้ย เราหยิบอะไรขึ้นมา เฮ้ย มินิฮาร์ป เธอที่ทำให้ฉันตกใจได้เสมอนะ เดี๋ยวครับ เล่นกันไหม อุ้ยเพราะ อุ้ย เดอะฮักเราไม่เคยรู้เลยนะว่านายมีไอเทมอย่างนั้นด้วย โอ้ สุดยอด สุดยอดไปเลยครับ เพลงเพราะมาก ยัง4ดาวเหมือนเดิม อุ้ย ฟ้าผ่าอีกแล้ว ไม่นึกไม่ฝันว่าจะมาเจออีเวนต์อย่างนี้ ว่าแต่เราไปเอาไอ เครื่องดนตรีอันนั้นมาจากไหนวะ เต็มละ อาบิเกลนี่รู้สึกจะชอบฝนตกหรือเปล่า ชอบธรรมชาติ นี่ถ้าไม่บอกว่าเป็นอาบิเกลนี่คงนึกว่าเป็นอะไรนะ คนจากนิทานอะไรนะ ที่ว่า เป่าขลุ่ยไล่หนู แล้วก็พวกชาวบ้านไม่พึงพอใจเลยลากเด็ก ใช่ป่าวะจำไม่ค่อยได้ละเลือนลางไปชั้น 80 เฮ้ย เราต้องมาเจอกับสภาพอย่างนี้อีกแล้ว อุ้ยได้อันนี้อีกแล้ว เจอทางลงแล้ว ลงรีบลงรีบลงรีบรีบหาทางลงก่อนเลยไม่ได้จะไฟเว้ย เฮ้ย ไม่เจอทางลงเลย เจอทางลงแล้ว ลงมาปุ๊บก็โดนปิดทางเลย เดี๋ยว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 เสียงเคาะนี่ โอ้โห เพ่ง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  เราหาแรกก่อนยังจะฮิวอีก ไอเวนนี่ โอ้ยอิสลามน่ารำคาญอุ้ยดอกเพชรด้วยเว้ย เดี๋ยวเสียงต้นไม้ล้มมาจากไหนเราว่าเรารีบลงดีกว่าน่ากลัวเหลือเกินอุ้ยแร่สีแดงอะไรอะรูบี้เราเจอทางลงละแต่เรายังไม่ลง3 4 3มา1 2 3 3เจออะไรดีๆโอ้ยดำๆนี่มันไม่ดีแล้วไปเถอะ ลงกันต่อ ยังได้อยู่ยังพอใช้ได้อยู่ยังไหวอยู่เคย healer เนี่ยแบบ โคตรน่ารำคาญโอ้โห ตัวหินอีกแล้วเหรอตีชิดมุมเลยชิดในเลยพี่ตบโคตรยากไม่มีทางลงเลยเว้ยมี copper เราจะเอาอะไรแลกดี โอ้ยไม่เจอเลย ไม่เจออีก ยังจะไม่เจออีก นี่ถางจะหมดอยู่แล้วนะเนี่ย เขตแถวนี้เนี่ยไม่เจอเลยแรป แรป แรป โอ้โหได้มาถึง2เลยเหรอ ไม่เจอทางลงเลย เจอตู้ทางทั้งชั้นเลยใช่ไหม เจอได้สักทีแครอทถ้ำนี่แหละแรป ตายไปก่อนเลยสลามติดมุมเฮ้ยก้อนอะไรอันนั้นอะ เดี๋ยว กินกัน แกร็บ รอใส่ชั้นเชิง เราต้องเอามาให้ได้แร่ทอง4อันนั่นน่ะ ตายแล้ว อุ้ยเจอทางลงด้วย อุ้ย2 3 47แล้วว่า ไม่อยากตายอ่ะ อุ้ยเสียงค้างคาวเสียงค้างคาว อุ้ยเสียงมันมาแล้วขึ้นดีกว่าไปแล้วไอ้ร้านมันปิดแล้วนี่หว่า Adventure Bus Stop นั่นแหละเฮ้ยเปี้ยงผ่าเขาให้ต้นไม้ล้มเหรอ อ่ะใส่ไป หิน ใส่ใส่ใส่ แร่ใส่ไปให้หมด อ่ะแล้วก็ไปเก็บแร่ข้างนอก ปึ๊บ ปึ๊บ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 นั่นแหละ อ๋อคลิกขวามันไอ้นี่นี่เองเข้าใจละหนึ่งนะขอเอา ทองไปปิ้งกัน เราจะได้ทำที่ขุด ทองสักที นั่นแหละเราต้องการทอง20อันเพื่ออัพของทุกอย่าง แต่ตังค์จะพอหรือเปล่าเหอะ ตอนนี้ได้มาแล้ว5อัน โอเค ฉะนั้น สำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย815
I can't live without you. My body going.